สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกับผมนะฮะนักข่าวอินดี้วันนี้พี่นักข่าวอินดี้ก็มีเรื่องราวนะครับ ของคุณโรเซ่นะครับมาอัปเดตให้ฟังนะฮะ ก็เป็นคน บอกเลยครับว่าคุณโรเซ่ในคอนเสิร์ต แอล เอ เนี่ยสุดยอดจริงๆนะฮะอันนี้ก็เป็นรูปภาพของแฟนคลับนะครับที่โพสต์โดยเพจ YG Family Thailand นะครับอ่าจริงๆมีคลิปด้วยนะน้องๆเนี่ยอันนี้เป็นคลิปนะเป็นภาพจากในคลิปนะพี่พี่แคปมานะถ้าน้องๆอยากจะฟังคลิปแบบเต็มๆแล้วก็เดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์คลิปไว้ในรายละเอียดนะน้องๆกดไปฟังกันได้เลยนะครับ อ่ะก็เอารูปสวยๆมาฝากเฉยๆนะครับ อ่า ถ้าอยากจะฟังเสียงในบรรยากาศคอนเสิร์ตก็เข้าไปดูนะฮะ ตามลิงก์ข้างล่างได้เลย โอ้ต้องบอกว่าแค่ผมนั่งดูคลิปอะ ยังอลังการอะยังรู้สึกแบบอือหือมันยิ่งใหญ่อะ รู้สึกแบบโอ้โห มันตัว ขนลุกเลยอะเออต้องบอกว่าขนลุกจริงๆแบบตัวชาชาข้างหลังอะเออ สุดยอดนะครับ อ่ะใครที่เป็นเมนคุณโรเซ่นะครับก็คอมเมนต์พูดคุยทักทายเพื่อนๆกันได้นะครับ อ่าสุดท้ายนี้นะครับก่อนจากกันก็ขอฝากไลฟ์สด อันนี้เอาไว้ด้วยนะครับว่างๆก็เข้ามาคุยมาพูดคุยข่าวบันเทิงกันได้นะครับอ่าก็จะมีเพื่อนๆของเราอยู่เนาะ แล้วก็ใครที่ว่างๆนะครับก็ลงมาคอมเมนต์กันได้นะครับผมใครที่ได้เมนหนึ่งแอดมินก็จะขึ้นชื่อในตารางนี้ไว้ให้นะครับแล้วก็จะแจ้งให้ทราบเนาะว่ามีใครได้เมนหนึ่งกันบ้าง โอเคครับเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปนะครับแอดมินขออัปเดตข่าวสารไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอต่อไปแอดดี้คนนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีนะครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้แอดดี้คนนี้ด้วยบ๊ายบายจ้า